สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะวันนี้ได้ดีพามากินหอยค่ะ ทุกคนค่ะ หอยแมงภู่ค่ะ หอยแมงภู่ค่ะ ค่ะมื้อนี้ผักกับผักแกล้มก็มีอ่ามีแตงค่ะ มีถั่ว มีโหระพา มีผักชีใบเลื่อยนะคะ ทุกคนคะมีผัก นี่ล่ะค่ะอุ๊ยชื่อว่าจั่งใดน้อนี่ผู้ใดรู้จักก็บอกแหน่ <laughs> ค่ะทุกคนคะจั่งใดก็มากินนำกันเด้อค่ะ เด้ออ่ามีน้ำจิ้มค่ะเลดี้เฮ็ดเอง หอยแมลงภู่ตัวใหญ่ๆนะคะ ทุกคนคะอุ๊ยน้ำจิ้มเลดี้ราดลงไปก่อนแล้วอืมจั่งซี้นะคะ มาค่ะมามาทุกคนค่ะบ่เว้าหลายยายห่าง มากินแซ่บๆนำกันค่ะ อ่ะคำแรกแหกหมาน ให้อ้ายให้น้องนำกันเนาะให้ เอฟ ซี ทุกคน ค่ะขออย่าบ้างขอลังค่ะ อ๋อผมเข้าปาก ใส่สามตัวทุกคน ตัว มันก็ตัวน้อย มันก็ตัวใหญ่จะได้ใส่สามตัว จังรถเนาะ กินได้ของหมดเลย ข้างนอกห่ออะไร อืม เข้าท่าทุกคน อืม ยังไปมาอยู่ สุด <laughs> เอ้าก็ถนนเนาะเป็นไงเรียนตัว ธรรมดาเนาะ ด่วนๆ อืมให้ทุกคนเบิ่ง ทุกคน แซ่บ อืม แซ่บอีหลี เข้ากันคัก อืมน้ำจิ้มซะอีก ทุกคนอยากให้เบิ่ง แซ่บทุกคนคะ เดี๋ยวเฮ็ดคำใหญ่ๆเต็มปากกันนะ แล้วหลายตัว อืม ขี้โคตรมันอยู่นี่นี่ อืม อืม นี่คำใหญ่ทุกคนคะ อืม ค่ะทุกคนค่ะเผ็ด เผ็ดจริง <laughs> ขออยากกินน้ำก่อน ค่ะทุกคนค่ะ อ่า มื้อนี้ก็แซ่บหลายค่ะ หอยแมลงภู่น้ำจิ้มแซ่บๆค่ะทุกคนคะ ค่ะเลดี้ก็ฝากช่องไว้ด้วยค่ะเด้อ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งๆนะคะ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเลดี้เป็นกำลังแรงใจให้เด้อค่ะเด้อ ค่ะมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายก็สิจบคลิปส่ำนี้ก่อนอุ้ยเผ็ด <laughs> ค่ะ นี่ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ